สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Motorism Superbike นะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Ducati Monster เก้าสามเจ็ด นะครับผม ตัวนี้ใส่ท่อ Akrapovic gp titanium มาให้นะครับผม สภาพโหดๆนะครับนะ ตัวนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ วิ่งแค่ หกพัน กว่าโลนะครับผม book service มีนะครับ ท่อไทเทเนียมแท้ๆนะครับ จี พี เดี๋ยวลองสตาร์ทคลิปเสียงให้ฟังนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย นะครับ ลองสตาร์ทกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เสียงท่อลั่นๆโหดๆนะครับผม ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับของ กรุงศรีนะครับผม รถบ้านมือเดียวนะครับ ใครหาอยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตัวนี้ ลดน้ำหนักเบามากๆนะครับ ผมสูงแล้วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ขาถึงทั้งสองข้างเลยนะครับ ถือว่าขับง่ายมากๆนะครับสำหรับรถตัว เก้าร้อยซีซีนะครับ แล้วก็เบาทุกอย่างดีดีหมดนะครับ Quick Shift Up Shift Down คือใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีก็คือจะมีเป็น คลัตช์น้ำมันนะครับ ข้างซ้ายให้เลย ก็พร้อมๆเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปแต่งเลยเลย ถอดกระจกออกแล้วก็ใส่กระจกไปแฮนด์ก็เท่เลยนะครับ ตรงนี้สามารถปรับโหมดได้นะครับ เป็นสามโหมดนะครับ กดตัวนี้นะครับ ปรับ กดจิ้มค้างเข้าไปนะครับ ก็จะมีโหมดสปอร์ต อึ๊บ Touring แล้วก็ Urban นะครับ ก็สามารถปรับพวก ดี ดี ซี Ducati Traction Control หรือเป็น เอ บี เอส ได้นะครับ หรือเป็นตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นเอ่อ Quick Shift นะครับ Ducati Quick Shift ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ จะได้แรงๆเลย โอเคครับผม ตัวนี้ก็ถ้าสนใจก็มาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ที่เสนานิคมหนึ่ง ข้างๆซอยสามสิบหกนะครับ หรือว่าตรงข้ามกับซอยยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นร้านโมโตริซึมติดถนนใหญ่เลยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดอีกทีไว้ที่ใต้ description นะครับ สวัสดีครับ